คู่เมื่อกี้เล่นถ้ามาเราไม่ต้องเล่นอะไรแล้วมั้ง ที่พายเล่นเหมือนโจ๊กเลยคู่เมื่อกี้ น้องบูกับพอน้องบู
พี่ พี่หนีเลยก็ได้นะ
ที่พายกูต้องเข้าเลยไหม
พี่ไม่ประคองหนูเลยอะหนูท้องนะเนี่ย
โอ้ หนูท้องเหรอ
ท้อง
ไข่ดำบวมหรือเปล่า
ไข่ดันอะไรจะขึ้นสูงขนาดนี้แล้ว
โอ้โอ้ดีๆนะแม่มึงโอ้ยตายแล้ว โอ้ย ทำไม หนูท้องจริงปะเนี่ย
ท้องจริงอะสิพี่ลูกของเราเนี่ย
พี่ไม่ได้เอาหนูตรงนี้ทำไมหนูท้องตรงนี้ล่ะ
ปริ้น
ฮะ
มันปริ้น
กี่เดือนแล้ว
สิบสอง
เราเพิ่งเจอกันเดือนเดียวนะ
เฮ้ยอีกเดือนเดียวของพี่เดือนที่สิบสองอ่ะ
ใคร
อีกสิบเอ็ดเดือนอ่ะของคนอื่น ต้องชุลมุนช่วยกันทำไงพี่ไม่ดีนะพี่ไม่เหนื่อยนะ
โอ้ มึงมีหลายผัว เฮ้ย
หนูเป็นกะหรี่
อะ จริงไหมเนี่ย
เลิกแล้วพอได้กับพี่หนูก็เลิกไปเลย
เออ ตั้งแต่เรารู้จักกันมาน่ะ
โอ้
ชื่ออะไรอะ
หนูอ่ะหนูชื่อแมว
เออ มาเออ ชื่อแมว แมว แมวเดียวกันหรือเปล่า
ใช่แมวเดียวกันเลย
แมวเดียวกันเลยอ่ะ พี่พี่คุยคนเดียวหนูได้ยินได้ไง
พี่ป้องปากกับพี่เป็นลิเกเหรอ
เอ้าพี่เป็นลิเกดิพี่เป็นหมอลำเหรอ
เออ
โอเคเนี่ย ชื่อแมว
คือแมว
มีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่ไหม
มีสิใครจะไม่มีพ่อมีแม่แล้ว
อ่ะ
เออ
พ่อ
พ่อคุณพัทลา
ทาระพ่อดิ สิ
ฮะพ่อสินทลาเออ
เออ แม่
แม่คุณหญิงมารยาท
มีพี่ไหม
มีสิ
พี่ชื่อ
พี่ชายคนโตที่พี่สมชาย พี่ยิ้มทำไมอ่ะ
เหี้ยกูร้องไห้
หน้าพี่หวาน โอ้ยพี่แค่ท้องเองไม่ต้องรำถวายมือหรอก
มึงจะให้กูรับไปไหนเปล่าพี่พี่เป็นละครนครนายก
พี่เป็นละครเหรอ
เออเออ แมว
จ๋า
พี่ชายสมชาย
เออ
ใช่เลยแม่ คนเดียวกัน ตายแล้ว
ยังไม่ตายยังอยู่
ห้ามถูกเนื้อถูกเนื้อ
หนูชอบคุยกับพี่หนูเป็นอะไรไม่รู้
มึง ทำไมมึงชอบคุยกับกูเนี่ย
หนูชอบคุยกับพี่ไงหนูยังไม่รู้จักพี่เลยพี่ชื่ออะไรแล้ว
ฮะ
พี่ชื่ออะไร
พี่เหรอ
เออ
ปรีนา
พี่ทำฟาร์มไก่ไง
ไม่ใช่พี่นี่ไม่ใช่คนใหญ่เอ้ยพี่ไม่ใช่คนธรรมดานะ
พี่เป็นใครฮะ
อ้าวพี่นี่ขายของขลัง
ฮะจริงอ่ะ
อ้า พี่ขายของขลัง
ขังยังไงอะไก่อะเหรอ
ใช่ค่ะอะไรของมึงอะ อีบ้า
ของขังยังไงเรา
ของมงคลของเสน่ห์
อ๋อวัตถุมงคล
ใช่
จำพวกอะไรอะพี่
ประหลัดขิกไง
เหรอดีป่ะ
เออ โอ้โห ดี
พี่เฮ้ยเหมือนมีอะไรเลย เร็วๆดิ
นี่จะบอกให้นะ
พี่ชื่ออะไรสรุปฟาร์ม
พี่นี่นะ ชื่อ ทะเลาะตัก
โถชื่อพี่นี่แสบเนาะ
ทำไมอะ
ถลอกตักเลยอ่ะ
ทำไมพี่ชื่อพี่พ่อตั้งให้
มีนามสกุลป่ะ
ชักว่าว จุฬา
อ๋อถลอกตักเฉพาะจุฬา
ใช่
พี่พูดติดติดกันที่
จ้ะ
อืม
นอนเถอะ
ค่ะ
คนคนกลางคนท้องเนี่ยเขาให้นอนกลางวัน
ว่า
ลูกมันจะได้ออกมา
โอ้ย
สดชื่น
ฉันเพิ่งกินเอ็มร้อยไปตาแข็ง
ไอ้เหี้ยไม่นอนด้วย
รอเลี้ยงไปตั้งแต่เช้าแล้วเอ็มร้อยตกไปอีกไม่ง่วงละ
ลอง เดี๋ยวพี่ร้องเพลงก่อน ได้เปล่า
ไม่ต้องกล่อมเกิดมันจะไม่นอน
ฮะ
จะไม่นอนจะไม่ง่วง
จริงอ่ะ นอนสิ
เออนอนก็ได้ลูกก็ได้แข็งแรงไงเกิดมา
เออ ร้องเพลงให้ฟัง
เดี๋ยวหนูนอนเสร็จพี่ก็หนีใช่ป่ะ
ใช่ไอ้ บ้าเหรอ
อ่านอนนอนนอน
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้สิโอ้โหเล่นจนมือไม่มีขนแล้วเรื่องนี้
<laughs> มือไม่มีขนได้ไงอ่ะ
ฮะ
มือไม่มีขนได้ไง
ก็มือไม่มีขนนะมือโลนอ่ะทีนี้
ก็ <laughs> กูไม่รู้
มึงขยันซักจังเลยมึงเป็นแฟบปะเนี่ย
<laughs> อ่ะนอนนอนนอน
เอาเพลงมาพอนะพี่นะ
ได้
เอาหวานหวานเลย
ฟังฟังเพลงหวานหวาน
หนูชอบฟังหวานหวาน
หวานหวานเลยนะ
จริงไทยเดิมหนูชอบ
อ่าได้
พ่อเป็นดนตรีไทยไงโอ้แม่นี่เป็นละครโอ้เป็นลำตัด
อ่า ได้ ได้
อืมย่าเป็นเพลงอีแซวนะ
เออ
ยายเป็นเพลงฉ่อย เอ
เออ
อจริงๆนะพี่หนึ่งไม่ได้โกหก
นี่กูถามมึงแล้วใช่ปะกูถามไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ก็อยากโฆษณาวงตระกูลไง
หวานหวานเลยนะเพลงหวานหวานเลยนะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
เออ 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 ไป ไม่กลับ เออเออ หลับเนอ ไม่ตื่น เออ
พี่ พี่
นะ
เผาจริงกี่โมงอ่ะ
อะไรอะหนู
หลวงพ่อหยุดก่อนหลวงพ่อ ขยันสวดก็ด้วย
ทำไมยะไม่ชอบไง
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเอาเพลงหวานหวาน
มันมองเว
อ่างั้นเดี๋ยวพี่กล่อมเดี๋ยวพี่กล่อมเดี๋ยวพี่กล่อมให้นะ
ง เอาเกาเพลงพอๆนะ
เอาเพลงเพราะๆนอนหลับหรือยังอ่ะยังไง
จ้า ยังก็นั่งอยู่ แต่ ยังไม่ทันหลับตาเลยพี่ก็ถามไม่คิด
เออใช่ ค่ำคืนนี้ขอใจนอนสักคืน
ได้เป็นอะไรล่ะบ้านช่องใหญ่โต
พอพรุ่งนี้ตื
ไปไห่นกัน
น พี่ก็จะลาเจ้า ไป
จะรีบไปไหนแล้วอยู่ด้วยกันจนท้องจะมีลูกแล้วจะไปไหนล่ะ
พี่ จนมอนมิน
จนก็ไม่ว่ากันไรหรอก
พัดถิ่นมาไกล
อุ้ย จะพัดทงพัดถิ่นมีอยู่มีกินไม่เป็นไร
ขอพึ่งชายคาและอาทร
บ้านฉันรวยอาศัยได้อยู่ด้วยกัน
โปรดเห็นใจ สา
โอ้ยเห็นใจอยู่แล้วพี่จ๋า
ลิกา ค่ำคืนนี
ไม่ว่าคืนไหนพี่ก็นอนได้บ้านเนี่ย
้ โอ้ยเหี้ย
จริงนะพี่นะ
ที่ผายมึงไม่หลับไม่นอนไง
ก็บอกว่ากินเอ็มร้อยไปสองขวด
เอาเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร
สุดแท้แต่พี่เพลงอะไรหนูก็ฟังทั้งนั้นแน่
ได้ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน หนูอยากมีแฟนหุ่นดีมันดังลุงพล จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์ลง
กูก็ไม่น่าหลับเพลงอย่างนี้เนาะ ธรรมดากูไม่น่าหลับเลยเพลงอย่างนี้เอาเปลี่ยนเพลงที่
อ่ะนอน กล่อมดิ
เพลงว่าเออกล่อมเอาหวานหวาน
กล่อม นอนนอน นอนเสียเถิดน้องนอน ลำทำไมนอนเนอะ นอนนอนนอน น้องนอนจะกล่อมให้ นอน
ชิมพรีพิมานวาดสุดทว ดนาจาชี เวงไกล ให้ยินดี ปีดาแนบแอบนางชม สองสุขสองสว่างแสงสม สองสุขใจ สาชิชมทองพี่ลมสมหรือดีพี่ พี่ พี่ พี่ตื่นมากล่อมหนูก่อนพี่
นี่น้องร้องทำไม นอนสิ
หนูชอบเพลงนี้พอพี่ลมเขาร้องหนูฟังเทปตลอด
นอนนอนนอน
เออ
นอน
นอนนะก็นอนเนี่ย
นอน โธ่แม่
พี่ร้องไห้ทำไม พี่จะร้องไห้เหรอพี่ไม่ต้องร้องลูกออกมาสมบูรณ์อยู่แล้วหนูเป็นต้นสาวมาแล้วพี่กลัวพิการใช่ปะเนี่ยพี่จะร้องไห้ไม่ต้องร้องเลย
ใช่ ใช่ นี่ถ้าเอาตีนถีบนี่โกรธไหม โกรธ น้องจะนอนนะ
หนูคนชอบคุยเหงา
ชอบคุยพี่ขอเพลงหวานๆให้น้องแล้วน้องจะได้หลับ
จ้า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 
นะ แม่น้ำตาลน้ำหวานน้ำผึ้ง น้ำอ้อย เฮบูบอย แม่น้ำตาลปี๊บ
หนูชอบกินน้ำตาลปึก อร่อยนะ ทุบๆเคี้ยวเล่นโอ้ยหนูชอบมาก
มึงดูดหมาไปป่ะไม่นอนน่ะ นอนนอนสิหนูพี่ กูจะเข้าแล้วอ่ะ พี่จะไปแล้วนะ นอนนอนเถอะมึงไม่เคยคุยกับใครไง
จ้า
เหี้ยแล้วหาว่ากูชอบพูด
อะไร อะไรวะ
มึงพูดเยอะกว่ากูอีกเนี่ย
มาพูดก็มาพูดว่ากูไม่พูดก็ว่ากูไม่พูดอีสัตว์
นอนนะน้องนะ นอนยัง
เออหลับแล้วเนี่ย
อ้าวหลับแล้วตื่นมาพูดทำไมล่ะ
ละเมอ
โอ้ยเหี้ยอะไรมึง โอ้ นี่กระปิบกระปอยไปไหม แมว
ฮะ
เดี๋ยวเหี้ยโอ้โหเหี้ยหาย
ก็พี่เรียกอ่ะ ก็พี่เรียกหนูว่าน ได้ยินแต่ก็หูนะบอกแมวเฮ้อเลย
กูเรียกไงคือส่งจิ๊กว่ามึงหลับหรือยังมึงก็ไม่ตื่นแล้ว
อ๋อ ก็ยังเอ๊ะเออพอเรียกเขาขาดเขาก็ไม่พอใจพี่เอาใจยากแน่เนาะ
อืมอีเหี้ย เหี้ยขยันจังนะวันนี้มึงเนี่ย
อะไรวะกูก็งงก็มึงจังเลยเนี่ย อะ อะไรนะอะไรไม่มีใคร บ้านมีสองคนไม่ต้องกระซิบคุยกัน เหยียบนั่นแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวจะนอนเดี๋ยวจะนอน
เดี๋ยวจะนอนนะ อีเหี้ยมียาทิพย์อีควาย ขนาดกู นอน โอ้โหขำขำแหมอยากเล่นจริงๆโธ่แมว
รู้ว่าแมวนั้นเป็นน้องสาวสมชายผิดคำสัญญากับเพื่อน
ชาติหน้ามีจริง เราค่อยเจอกันใหม่นะแมว
จึงหลีกเลี่ยงหนีไป
ชาติหน้ามีจริง เราเจอกัน โชคดี ชาติหน้าเราเจอกันนะแมว
เมื่อผู้หายออกตามหา ออกตามหาไม่ช้าทีเอ๊ะมันไปไหน
อีแมว อีแมวอีแมว
กันนี
อีแมว่กูยังไม่ไปกูอยู่นี่ กูยังไม่ได้ไป
หนูนึกว่าข้างบ้านเปิดวิทยุ
กู
หนูหนูนึกว่าพี่ไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไป
เสียงเจ้าเมื่อกี้เสียงพี่เหรอ
เพียงที่นี่โหยหา
เสียงพี่เหมือนกะหรี่มากเลยอะ
เหี้ย
นึกว่าฟังเขาฟังแล้วก่อนวิทยุ พี่ร้องอีกแล้วเหรอ พี่ร้องเก่ง
นอน นอน
สะดุ้งตื่น
พอกูไปแล้ว
พี่รอก่อน
รู้ว่าเป็นน้องสาวเพื่อนก็ต้องหนีไปก่อนเพราะสัญญากับเพื่อน